เออ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะนี่ มาวันนี้อยู่กับรถไถนะครับผมนี่ กูไปกดอะไรวะเนี่ย <laughs> วันนี้อยู่กับรถไถฟอร์ดแล้วก็แคทสามสองสาม จี ซี บูมยาวครับแล้วก็คูโบต้านี่ครับผมนะครับผมนะ วันนี้เราจะเอาคูโบต้าออกงานนะครับผมโดยที่เราจะไปเกี่ยวข้าวแล้วกันนะทุกคนนะอันนี้อยู่กับบ้านบ้านเรานะครับนี่บ้านเรานะครับก็อาจจะไม่มีค่อยไม่ค่อยมีรถอยู่นะเพราะว่ารถเขาไปอยู่หน้างานกันหมดนะครับทุกคนครับนี่ นะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับนี่ก็เดี๋ยวเอ่อเอาหางขึ้นก่อนละกันนะครับผมนี่สตาร์ทเครื่องกันเลย นะครับผมนะนี่บีบแตรหน่อยละกัน เดี๋ยววันนี้จะเอาออกงานละกันนะทุกคนนะนี่โอ้โหเกลียดที่หายมันทำไมเอาขึ้นไม่ได้วะเนี่ย กด G เปล่าอ๋อกด G กด G โอเค มันก็ยังขึ้นอยู่เหมือนเดิมอ่ะ โอ้ช่างมันเถอะไอ้บ้า <laughs> ผ่านหน้านะทุกคนนะผ่านหน้านะมันขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ อุ้ยเกือบชนเสาไอ้บ้า <laughs> นะผมโอ้โหไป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 เดี๋ยวเอาออกงานกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่ามันจะสายแล้วนะทุกคนนะวันนี้ออกงานคูโบต้าออกงานเกี่ยวประมาณ เอ่อกี่ไร่วะ เบรกก่อนเบรกก่อนประมาณผมไม่รู้ว่ากี่ไร่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน้างานก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะขนาดคนจะไปยังไม่รู้เลยว่ากี่ไร่ <laughs> คนขับแท้ๆนะทุกคนนะ ไปครับผมนะเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยโอ้โหมืดชิบหายเลยบ้าเอ้ยเนาะมืดเนาะ นะผมเนาะมืดมากนะครับแหม ไปครับผมนะครับไปครับเออมืดชิบหายเลยว่ะ โอ้หน้ารถโคตรมืดเลยทุกคน มืดมากนะครับ มีรถหรือเปล่ามีรถหรือเปล่าไม่มีนะครับไปเลยไปเลยไปเลยนะครับผมนะ โอเค เราก็จะขึ้นไปเลยนะครับผมเดินกันขึ้นไปเลยนะครับ นี่ครับผมเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ก็ว่ากันไปนะครับผม เราไม่มีห่วงยงห่วงยางนะผมนะมีแต่ห่วงใยนะครับทุกคนนี่ เออ ห่วงยงห่วงยางพี่ไม่มีให้ใส่นะครับทุกคน <laughs> นะผมพี่มีแต่ห่วงใยนะทุกคนนะนี่ <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวเอารถออกงานกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเลย เจลุงพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปแล้วผมวันนี้ไปกับไถฟอร์ดแล้วกันนะทุกคนนะนี่ ไถฟอร์ดกับคูโบต้านะครับผมไปกันเลยโอ้ เออโอ้คันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยดูอย่างเงี้ยเอ้ยร้อยเอ่อ ร้อยเอ้ยหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยมันใหญ่นะทุกคนนะถ้า เจ็ดห้านี่จะเล็กกว่านะครับทุกคนนะ มันจะเล็กกว่านะครับไม่มีรถใช่ไหมมีรถก็ไปได้เลยเฮ้ยรถปูนรถปูนมึงต้องค่อยรถในวงเวียนไปก่อนดิไอ้บ้าเอ้ย เกือบประสานงานกับรถปูนแล้วครับทุกคนเมื่อกี้นะครับทุกคน ไปครับผมนะวันนี้ออกงานเกี่ยวนะครับผม จวดไปเลยครับผมซิงซิงจวดไปเลยแล้วกันนะครับนี่ เบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวชนเรา <laughs> เดี๋ยวมันจะแหกโค้งเอานะทุกคนนะ ไปกันเลยไปกันเลยอ๋อ ปูน เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะทุกคนเอาคูโบต้าออกงานกันบ้างแล้วกันนะครับ แล้วอันนี้มันอะไรเนี่ยฮะมันคว่ำตั้งแต่ปีไหนแล้วเนี่ยฮะ ผมจะชนตกรถผมจะชนตกคะนาไปเลย มันขวางทางชาวบ้านเขานี่ รู้ไหมเนี่ยฮะเดี๋ยวเราถอดพ่วงก่อนนะ ขออนุญาตถอดพ่วงนะครับผมจะชนตกอันนี้ไปมันขวางทางนะทุกคน <laughs> มันขวางทางมากๆครับนี่ เอ้ยโอ้ไม่ไป รู้สึกว่าเราจะต้องได้ลงน้ำนะครับทุกคน เออเฮ้ยไปแล้ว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 เออ โอ้นี่กูจะมาเกี่ยวข้าวแล้วกูจะมาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> คือแมคโครเราก็อยู่นั่นแต่เราไม่ได้มาเอาขึ้นสักทีนะทุกคนนะ ขี้เกียจนะทุกคนนะขี้เกียจนะครับ โอ้ยผมกลัวถ้าเอารถเบียดไปมันจะไอ้นี่ น่าจะไปได้อยู่มั้ง นะครับมันขวางทางชาวบ้านชิบหายเลยนะทุกคน <laughs> ขวางทางชาวบ้านมากนะครับนี่ อุ้ย มองอย่างนี้เหมือนรถยางแบนเลยว่ะ ไปได้อยู่นะไปได้อยู่นะ โอ้ยแต่มันโยกยึกยกยึกยกยึกอย่างเงี้ย โอ้อันตรายยิ่งหมายเลยทางนี่ ทางข้ามฝั่งนู้นเป็นรถไฟแล้วรถไฟดูแข็งแรงกว่าของเราอีกนะครับ โอ้ เต้นตึกตักตึกตักตึกตักเลยนะทุกคนนะ โอ้เต้นเป็นลูกระนาดเลยให้ตายเถอะซาร่า โอ้ย เออไปเลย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 นะครับผมไปเลยครับไปเลยครับอื เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ยติดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนติดอะไรวะเนี่ย ติดสมองแล้วนะ อ้าวมันติดอะไรวะอ๋อน่าจะติดสมองนะทุกคน น่าจะติดสมองนะเมื่อกี้นะโอ้โหสมองอะไรวะ สมองทู่เหรอเนี่ยให้ตายเถอะ เออไปกันแล้วครับผมไปแล้ว ตรงนี้นะครับที่เราเอารถมามาคว่ำนะครับทุกคน <laughs> ที่เรามาแหกวัดวัดโค้งเขาเรียกว่าวัดโค้งนะทุกคนเนาะ วัดโค้งวัดโค้งอ่า เออไปเลยว่าทางรถไฟมึงก็ไม่ทำดีๆเนี่ยเนาะทางข้ามนี่เนาะ เออไปเลยครับผมไปเลยครับไปเลยครับ ถึงแล้วครับผมถึงหน้างานของเราแล้วนะครับนี่หน้างานของเราอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนตอนแรกผมว่าจะเอารถเจ้าช้างมาเกี่ยวนะเนี่ยตรงเนี้ยแต่ไม่เป็นไรครับเอาคูโบต้ามาลองดูนะครับทุกคน ตอนแรกว่าจะเอาเจ้าช้างครับเดี๋ยวเอาคูโบต้าดีกว่านะครับผม เนี่ยลงตรงนี้แหละนะครับ แอบแอบหน่อยละกันใน แอบแอบหน่อยละกันออกงานช่วงเช้าๆนะครับผม คือโอเค อันนี้มันลงได้ยังวะเนี่ย ลงได้อยู่หรอกมั้งนะครับ เฮ้ยลงดิไอ้บ้าบันไดไม่ลงไม่แล้วครับเดี๋ยวรถเหยียบลงมันก็ลงเองนะครับ นะครับผมนะ ปืน บึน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  บึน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 ปืนนะครับผมวันนี้ก็เอาคูโบต้ามานะครับผม เฮ้ยกระจกตรงนี้มองมองได้ครับแต่ว่าผมมองไม่เห็นละผมมองไม่เห็นแท็กอะเฮ้ยแต่ฝั่งนี้มองได้ครับฝั่งนู้นมองได้ แวบนี่ไปครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามตรงบริเวณนี้แล้วกันนะครับผมนะ ข้ามนะสวัสดีช่วงเช้าด้วยแล้วกันนะคลิปนี้จะลงเช้านะผมเช้าวันอาทิตย์นะครับ สวัสดีด้วยแล้วกันนะผมใคร หยุดพักผ่อนก็ขอให้ฝันดีนะทุกคนนะ <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย ไปครับผมดูชิวๆเพลินๆแล้วกันนะทุกคนนะก็อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ <laughs> ครับ ไปครับผมนะครับเดี๋ยวจะเกี่ยวแปลงนี้ก่อนเลยนะครับผม ปื้อกดตัวเอก่อนเลย เออ โอ้โห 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 โอ้โหสุดยอดไปเลยครับทุกคน เออ อุ้ย อ๋อนึกว่าจมดินไม่ใช่นะทุกคน เออเดี๋ยวผมจะเกี่ยวไปทางนี้นะทุกคนนะ เออเพื่อที่ไม่ให้เหยียบข้าวนะครับ เออไปเลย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  เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพาเอาอ่าตัวพัดลมออกนะทุกคนนะตัวไม่ตัวไม่มีแอร์นะครับนะครับตัวไม่ใช่ตู้แอร์นะเดี๋ยวพาเอาออกงานแล้วกันนะทุกคนนะ ไปแล้วผมไปเลยครับไปเลยครับเสียงเกมมันดังเกินไปไหมเดี๋ยวผมเอาเสียงเกมลงให้นะครับทุกคน ผมรู้สึกว่าจะดังเกินไปนะครับ ไปแล้วผมไปเลยครับ โอ้โหดูเกี่ยวเป็นโคตรยากอ่ะทุกคน <laughs> เกี่ยวยากมากครับโอ้โหดูดิ โอ้ เกี่ยวยากมากนะครับ ปึ๊บโอเคถอยครับผมถอยถอย ปึ๊บมาไปไปไปเรื่อยๆครับผมนะเรื่อยๆเรื่อยๆ จื้อโอเคถอยครับผม แหวโอ้โหหลุมเยอะชิบหายเลยทุกคน หลุมเยอะมากครับดูดิ โอ้โห หลุมจะเยอะไปไหนเนี่ยลูกพี่ โอ้โหเกี่ยวข้าวในป่าเลยคนนะครับคูโบต้าเกี่ยวข้าวในป่าเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเสร็จง่ายหรือเปล่านะ <laughs> นะครับไม่น่าจะเสร็จง่ายหรอกดูจากทรงแล้วอ้าวดูดิ ไปแล้วครับผม เออฝั่งนู้นก็เกี่ยวกึ่ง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 ไปเลยนะทุกคนนะครับผมนี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ยบ้า โอ้ดูดิ ก็ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะไปเรื่อยๆนะครับ ข้าวตั้งดีอยู่นะครับข้าวดีจัดเลยแหละ แต่โยกไปโยกบ่อยนิดนึงครับโยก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 ซ้ายโยกขวา <laughs> โยกซ้ายโยกขวาเดี๋ยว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 จะไปเกี่ยวไม่สะอาดเลยนะ เอ๊ะใครเกี่ยววะเนี่ยใครเกี่ยวข้าววะเนี่ยเกี่ยวไม่สะอาดเลยเนี่ย เออโหเกี่ยวต้นไม้ไปด้วยนะทุกคนนะทำไมเลี้ยวไม่ได้วะเนี่ย โอ้ยเนาะ เออไปเลยครับผมไปเลยครับโอ้เลี้ยวยากเหมือนกันนะเนี่ย ใครชอบคูโบต้าอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวจะออกงานให้ดูบ่อยๆแล้วกันนะทุกคนนะครับผม สำหรับรถใหญ่ก็ดูตอนเย็นแล้วกันนะครับนี่นะครับผม รถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับผมคาบูตู้นะทุกคน <laughs> คาบูตู้ ใช่หรือเปล่าเนี่ยมั่วนะครับผมมั่วล้วนๆเลยนะทุกคน มั่วล้วนๆนะครับ แบบผมนะชิวๆเพลินๆนะครับ เงียบม้วนเอาม้วนเอาเลยทุกคน ปากเล็กๆครับทุกคน <laughs> ปากเล็กๆนะครับ ม้วนเอาม้วนเอาแป๊บเดียวทุกคน เออม้วนเอาม้วนเอานะครับนี่ โหดูดิ กว่าจะมาได้โอ้โหหลุมก็เยอะเยอะนะครับ โอ้ เออผมชอบเวลามันถอยมันมันจะรู้สึกพุ่งๆดีนะครับทุกคน มันจะพุ่งจ้วกจ้วกอะเวลาเวลาถอยนะครับทุกคนครับ <laughs> ไปครับไปครับไปครับนะครับผมกวาดอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยอัดอยู่นะครับทุกคนครับเออนึกว่าไม่อัดนึกว่าพูดคนเดียวนะครับผมเคยพูดนะคนเดียวเนี่ย โอ้แย่จัดเลยครับตรงนั้น <laughs> แต่เคยเคยพูดครั้งเดียวนะเคยพูดครั้งเดียวนะครับเออนอกนั้นก็ไม่เคยอีกเลยนะครับ เออ เออไปเลยครับผมไปเลยครับ เออเออถ้าแสงเยอะมันก็สว่างดีอยู่นะครับแต่ถ้าเสียงน้อยมันก็ไม่เห็นอะไรเลยนะครับทุกคน ไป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  เออม้วนเอาม้วนเอาเลยครับนี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยดิ พ่อหนุ่มคนไหนล่ะไอ้บ้าเออ เออ ปึ๊บอ่าโอเคม้วนเอาม้วนเอาเลยโอเคโอเคอย่างนั้นแหละ จืด นี่ครับผมนะไปเลยครับผมนะ ไปแล้วแล้วไข่ทักหมาย มันบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันจะนี่นะผมนะ มันจะ <laughs> เด้งในคลิปนะทุกคน <laughs> จะเด้งในคลิปนะครับนี่ เออ เปิดไปเลยครับผมไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ เปิดโอ้มันมองไม่เห็น แทบปากนะทุกคนนะ ไปเลยครับผมไปเลยครับ โอ้โหข้างนอกแม่งยังสว่างเลยบ้า ข้างในอย่างมืดนะทุกคน ข้างในโคตรมืดนะแม่ เอออ่าโอเคครับผมไปแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวไม่ได้ข้าวพันธุ์ผสมนะครับทุกคน มันมีข้าวชนิดอ๋อข้าวโอ๊ต ปนมาด้วยนะอันนี้เป็นข้าวเบอร์รี่นะทุกคนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีข้าวต้นใหม่ผสมมาด้วยแล้วครับผมนะ ไปเลยครับผมไปเลยครับไปเลยครับนี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยเอาอีกแล้วเหรอ ไปไปเลยครับนี่ จวดครับจวดนี่ ปึ๊บโอเคปั่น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 ขวาปั่นซ้ายปั่นนะทุกคน <laughs> เออไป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  เราจะลงดูสลับกันไปนะทุกคนนะดูดูรถสลับกันนะครับ นี่ครับผมโอ้โหแม่งแปลงนี้น่าจะนานพอสมควรอ่ะ อันนี้ออกเกี่ยวประมาณเอ่อตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งไร่ตรงนั้นก็ประมาณสองงาน ก็ประมาณไร่กว่าๆนะครับทุกคนโอ้ตรงนี้ ผ่านได้ไหมเนาะท่อนะเป็นท่อนะทุกคน เป็นท่อนะครับแหม ตึ๊ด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  ไปเลยครับผมไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับนี่ ทำไมไม่เปิดไฟวะลูกพี่โอ้เปิดก็เหมือนไม่เปิดแล้วทุกคนนะครับทุกคน เปิดก็เหมือนไม่เปิดนะครับ อู้ รอบหนึ่งกูเกี่ยวนานขนาดนี้เลยวะเนี่ย โอ้ยตายเถอะรอบหนึ่งโคตรนานเลยนะครับ โอ้เรื่องอยู่นะรอบหนึ่งเนี่ย รอบหนึ่ง <laughs> นานที่ผ่านเลยนะทุกคน ปึ๊บนี่ครับไปครับผม โอ้รอบหนึ่งใช้เวลานานขนาดนี้เลยวะเนี่ย <laughs> โอ้โห มันไม่เหมือนไอ้ รถใหญ่เนาะรถใหญ่มันจะไปเร็วนะทุกคนนะรถใหญ่เร็วมากนะครับทุกคน <laughs> ไปแล้วผมไปแล้วครับไปแล้วครับโอเคครับผม เดี๋ยวกันคณาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เขาไม่ได้เรียกว่ากันคณาแล้วเขาเรียกเปิดหัวคณา <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ยโอ้ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อนะครับผมนะ นะผมนะ <laughs> โอ้ เรียนไปครับผมมา เช้าวันหยุดนะครับวันหยุดแล้วสบายสบายชิวๆนะคนนะเกี่ยวข้าวนะทำผมก็ทำงานเหมือนเดิมนั่นแหละนะคนนะ ก็ทำงานแบบ เพลินๆนะทุกคนนะอ๋อ ทำงานเกี่ยวข้าวนะครับนี่งานขุดก็มีนะทุกคนครับนี่ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ วันนี้แล้ววันนี้มีมีรถใหม่ให้ดูด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ รถใหม่แต่ก็ใหม่สำหรับช่องเรานะทุกคนนะ <laughs> เออ โอ้เดินช้าชิบหายเลยเดินได้แค่นี้นะครับนี่ซิ่งสุดแล้วนะเนี่ย ก็ว่าอยู่ทำไมมันช้า ปากก็เล็กเดินก็ช้าดิยิ่งช้าไปกันใหญ่เลยครับ รถใหญ่มันจะไปเร็วกว่านี้นะทุกคนนะ โอเคครับไปเลยครับผมไปเลยครับรอได้กี่นาทีแล้วนะสิบห้านาทีโอเคเดี๋ยวรอบนี้ก็พอนะทุกคนนะมันจะนานเกินไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปเกี่ยวต่อในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม คือจะเกี่ยวให้เสร็จนี่นานครับบอกเลยนานแน่นอนครับ นานแน่นอนครับผมนะ ไปกันเลยไปกันเลย แวบโอเคจึ๊บนี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ ปึ๊บมามาถ้าเจ้าช้างมานี่ผมว่าตรงนี้น่าจะเสร็จไปแล้วนะทุกคนนะ <laughs> ถ้าเจ้าช้างมาครับ ก็ยังว่าครับอ่ามัน เขาเรียกว่าอะไร งานมันจะออกช้ากว่านะมันรถเล็กเนาะรถเล็กงานจะได้ช้ากว่านะครับทุกคน ผมก็เลยเล่นแต่รถใหญ่นะทุกคน <laughs> เล่นแต่รถใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ หมุนเอาหมุนเอาเลยครับผมหมุนเอาหมุนเอาเลยครับนี่ จัดไปเลยครับผมจัดไปเลย ตึ๊ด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  ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทุกคน <laughs> โอ้โห เอาดูมองภายนอกหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวพาเดี๋ยวก็ว่าดูแต่มองภายในนะทุกคน <laughs> ดูมองภายนอกหน่อยละกันนี่ เพิ่งได้สองรอบเองนะครับทุกคน <laughs> อย่างช้าเลยนะครับทุกคนโอ้โห เอาก็วานไปมันสายชิวๆอ่ะชิวๆนะนี่ปล่อยมือเล่นสบายเลยครับ สายชิวๆนะทุกคนเลย เข้าตั้งด้วยนะครับ ไม่มีน้ำเลยนะเนี่ยโอ้โหเกี่ยวสบายเลย ปึ๊บเกี่ยวไปสบายเลยครับผมนะอ่า ปึ๊บตู้แอร์ผมตู้แอร์นะครับผม ตึ๊ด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 ไปเลยครับผมไปเลยครับ อ่ะแล้วทำไมตรงนี้มันไม่เกี่ยวให้แล้วโอ้ <laughs> เออก็ว่าเราไม่หักใส่เนาะ เออนี่ครับผมก็เกี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับผม กว่าจะเต็มนะครับหลายรอบอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะทุกคนนะก็เดี๋ยวมันจะยืดยาวกันไปนะครับทุกคน นะครับสำหรับช่วงเช้าๆโอ้มีโคลนด้วยนะทุกคนเนี่ยโอ้ไปได้สบายเลยนะเนี่ย โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะก็วันดีวันหยุดด้วยแล้วกันนะครับนะ ก็อยู่เสาร์อาทิตย์ก็ทำการบ้านพักผ่อนนะทุกคนนะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนเย็นนะครับเจอกันใหม่ตอนเย็นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบาย ครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับเดี๋ยวนาแปลงนี้เราก็มันเกี่ยวนะครับผม